นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัตตุถี สันตุถีเอตัมมังคลมุตตมันติอิณ บัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในมงคลสูตรพรรณนาศาสนธรรมคำสอน ในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษา และสัมมาปฏิบัติของท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายตามสมควรแก่เวลาสืบไป ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้อัญเชิญมาณเบื้องต้นแล้วว่า สันตุถีเอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่าความสันโดษเป็นมงคลอย่างสูงสุด ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่ยี่สิบสี่ ในมงคลสามสิบแปดประการ คำว่าสันตุถีแปลว่าความสันโดษ มีความหมายดังนี้ หนึ่ง ความยินดีพร้อม คือความพอใจ สอง ความยินดีในของที่มีอยู่ สาม ความยินดีในของของตน สี่ ความยินดีโดยชอบธรรม รวมความว่า ความยินดีในของที่ตนมี ซึ่งได้มาโดยชอบธรรม หรือพอใจในสิ่งที่มีอยู่เท่าที่เป็นของตน ซึ่งตนได้มาและหามาได้โดยชอบธรรม สามารถหาความสุขได้จากสิ่งที่เป็นสมบัติของตนนั้นๆ พระอรรถกถาจารย์ได้แบ่งสันโดษออกเป็นสามประการคือ ยถาราภสันโดษ คือยินดีพอใจในสิ่งที่ตนได้มา ไม่ปล่อยปละละเลย ไม่ทอดทิ้งกลางคัน พอใจแสวงหาทรัพย์ในทางที่ชอบ ไม่คดโกงเบียดเบียน เอาของผู้อื่นมาเพื่อตน รู้จักเก็บ รู้จักหา รู้จักใช้จ่าย ใช้คุณวุฒิให้เกิดประโยชน์ ใช้คุณธรรมให้เกิดผล สอง ยถาพลสันโดษ คือยินดีในสิ่งที่ทำตามกำลัง พอใจเลือกทำงาน เลือกศึกษาศิลปวิทยา พยายามทำงานและศึกษาให้เจริญ ก้าวหน้าไปตามกำลัง ด้วยความขยันหมั่นเพียร อดทนต่อสู้อุปสรรคนานับประการ ยึดมั่น มัตตัญญุตา คือความรู้จักพอดีพองาม ยินดีพอใจในภารกิจของตน สาม ยถาสารุปสันโดษ คือยินดีพอใจในสิ่งที่ทำตามสมควร พอใจในการศึกษาและปฏิบัติคุณธรรม ที่เป็นเหตุให้เจริญก้าวหน้า ด้วยความอดทนไม่เฉยชา ไม่มักง่าย ไม่สะเพร่า ไม่ละหลวม ไม่ให้ความอ่อนแอเข้ามาแทรก พระพุทธองค์ตรัสว่าความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างประเสริฐ เป็นคุณธรรม ทำให้ผู้ปฏิบัติเกิดความซาบซึ้งยินดี รู้จักความพอเหมาะ ทำให้ประหยัดกิริยาวาจาและความคิด เป็นคุณธรรมสนับสนุน ผู้ปฏิบัติ ให้ได้ทั้งวัตถุทรัพย์และคุณทรัพย์ในทางที่ชอบ วัตถุทรัพย์ได้แก่เงินตรา หรือของที่ใช้แทนเงินตรา อาหาร เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค คุณทรัพย์ได้แก่ คุณวุฒิที่เกิดจากการเล่าเรียน และคุณสมบัติที่เกิดจากการปฏิบัติคุณธรรม ทำให้ผู้ปฏิบัติได้บรรลุผล คือความเป็นคนฉลาดและความสุข ปราศจากโทษทุกข์เวรภัย วัตถุประสงค์ของสันโดษแบ่งเป็นสองระดับคือ วัตถุประสงค์ทั่วไป หนึ่ง วัตถุประสงค์ทั่วไป การที่ต้องปฏิบัติสันโดษ ก็เพื่อเป็นส่วนประกอบช่วยเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติตามทางสายกลาง คืออริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งมีจุดมุ่งหมายสูงสุดคือวิมุตติ ได้แก่ความหลุดพ้น หรืออิสรภาพโดยสมบูรณ์ สอง วัตถุประสงค์เฉพาะ การปฏิบัติสันโดษ ก็เพื่อให้จิตปลอดโปร่งมั่นคง ไม่คิดในสิ่งที่เย้ายวน ไร้กังวล ที่จะต้องบำรุงบำเรอตนเอง จะได้นำเวลาและความคิดมาอุทิศทุ่มเท แก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนให้เต็มที่และเต็มกำลัง หลักการของสันโดษนี้มุ่งให้คนมีความเป็นอยู่ทางด้านวัตถุ คือปัจจัยสี่สะดวกสบาย แต่ไม่ใช่เพื่อฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือย หรูหรา สันโดษกระตุ้นให้คนมีความเพียร พยายาม แสวงหาปัจจัยสี่เท่าที่เป็นไป โดยถูกต้องชอบธรรม เหมาะสมกับภาวะและฐานะของตน และไม่ขัดหรือกระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ สันโดษช่วยให้เกิดความพอใจ และหาความสุขได้จากสิ่งที่ตนหามาได้ เป็นผลสำเร็จของตนเอง ทำจิตใจปลอดโปร่งตั้งมั่นสงบ ไม่กระวนกระวาย สันโดษทำให้มนุษย์นำเวลา ความคิด และกำลังงาน มาอุทิศให้แก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนเต็มที่ พยายามแก้ไขปรับปรุงทำงานให้ก้าวหน้า ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ทำให้เวลาและความคิดเสียไป ด้วยความฟุ้งเฟ้อ ความปลนเปลือ และไม่ให้จิตใจถูกรบกวนด้วยสิ่งเย้ายวน สันโดษเป็นธรรมที่จำกัดไว้ให้ใช้กับปัจจัยสี่ คือเครื่องอาศัยเลี้ยงชีพด้านวัตถุเท่านั้น ลักษณะของผู้มีความสันโดษอาจพิจารณาได้ดังนี้ ประการแรก เป็นผู้แสวงหาเครื่องเลี้ยงชีพด้วยความเพียรและปัญญา ตามความเหมาะสมกับภาวะของตน และเท่าที่เป็นความชอบธรรม ประการที่สอง เป็นผู้ที่ไม่อยากได้ของผู้อื่น หรือของที่ได้มา ด้วยความฉ้อฉล ไม่ทำการทุจริต เพราะปากท้องและผลประโยชน์ส่วนตัว ประการที่สาม เมื่อหามาได้และใช้สอยสิ่งเหล่านั้น ก็ไม่ติดไม่หมกมุ่นมัวเมา ประการที่สี่ เมื่อทำสุดกำลังแล้วไม่ได้ ไม่สำเร็จก็ไม่เดือดร้อน กระวนกระวาย ไม่ยอมให้ความผิดหวังครอบงำ ยังคงปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ ประการที่ห้า ไม่ถือเอาสิ่งที่ตนหามาได้ในการงาน มายกตนข่มผู้อื่น ประการที่หก หาความสุขที่ได้จากสิ่งที่เป็นของของตน ตามสิทธิ์ที่จะพึงได้ ที่ตนเข้าถึงในขณะนั้นๆ ประการที่เจ็ดมีความภูมิใจในความสำเร็จที่เกิดจากกำลังงานของตน มีความอดทน ยินดี รอคอยผลสำเร็จแม้น้อย ที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของตน ไม่ยินดีผลแม้มาก ที่เกิดจากความไม่ชอบธรรม ประการที่แปดมีความรักและภักดีต่อหน้าที่การงานของตน มุ่งหน้าปฏิบัติหน้าที่การงานให้ก้าวหน้า มีข้อที่จะพึงสังเกตประการหนึ่ง ที่ท่านสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งหลายมักเข้าใจสันโดษกันผิดๆ คิดว่าเป็นอันเดียวกับความเกียจคร้านเฉยชา ไม่เอาธุระความเพิกเฉยต่างๆ อันที่จริงอาการดังกล่าวนี้เรียกได้ว่าเป็นอาการแปลกปลอมของสันโดษ หรือจะเรียกว่าสันโดษเทียมก็ไม่ผิด พึงเข้าใจเถิดว่า ผู้ใดก็ตามไม่มุ่งหน้าปฏิบัติหน้าที่การงานของตน คนนั้นชื่อว่าเกียจคร้านมิใช่สันโดษเป็นของเทียม แต่ผู้ใดมุ่งปฏิบัติหน้าที่มีความเป็นอยู่ง่ายๆ ผู้นั้นชื่อว่ามีสันโดษแท้ เมื่อได้ทราบความสันโดษมาบ้างแล้ว บัดนี้จะกล่าวถึงความไม่สันโดษ เพื่อจะให้เห็นโทษของความไม่สันโดษ ความไม่สันโดษมีลักษณะที่สำคัญคือความโลภ ความมักมาก ความอยากในสิ่งที่ลามก คนที่ไม่สันโดษ มักจะถูกความโลภ ความมักมาก ความอยากเข้าสิง ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายต่อสิ่งที่ตนหามาได้ หิวกระหาย อยู่ตลอดเวลา มีอาการทำให้จิตดิ้นรน กระวนกระวาย อยากได้อยากมีอยากเป็น จนออกนอกลู่นอกทางก็มี ยั่วยุจิตใจ ให้เห็นแก่ตัวเป็นใหญ่ ได้สิ่งหนึ่งแล้วก็อยากได้สิ่งอื่นอีกต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด เช่นโลภในอำนาจวาสนา แม้จะอยู่ในฐานะพอสมควรแล้ว ก็อยากได้โน่นอยากได้นี่ ซึ่งอยู่ในลักษณะที่จะเหลือวิสัยที่จะได้ โดยไม่คำนึงถึงว่าจะผิดหรือถูก ขอให้ได้เป็นพอ โลภในทรัพย์สมบัติ ความจริงแล้วทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ แต่คนโลภจัด เมื่อหาทรัพย์ในทางที่ชอบไม่ทันใจ ก็มักจะหันไปหาในทางทุจริต ผิดกฎหมายแทน โลภในทางกามคุณ มักจะมึนเมาฝักใฝ่ทะเยอทะยาน บำรุงบำเรอตนจนเกินส่วน หลงมัวเมาอยู่ในกามคุณจนลืมตน ทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน ไม่มีเวลาสงบสติอารมณ์ ต้องเดือดร้อนทั้งทางกายและใจ ความมักมากก็ถือว่าเป็นธรรมตรงกันข้ามกับสันโดษ เพราะเป็นกิเลสที่เร่าร้อน ทะเลที่ว่าลึกแสนลึก กว้างแสนกว้าง ก็ยังมีขอบเขต แต่ความมักมากลึกและกว้างโดยไม่มีขอบเขต คนมักมากมักจะกอบโกยเพื่อประโยชน์ตนเป็นใหญ่ ไม่รู้สึกพอในสิ่งนั้นๆ เข้าทำนองว่าไฟ ไม่พอด้วยเชื้อ ทะเลไม่เต็มด้วยน้ำ มฤตยูไม่เบื่อชีวิตสัตว์ สมดังคำโบราณว่า กองไฟหนึ่ง ทะเลหนึ่ง คนมากมากหนึ่ง ไม่มีใครป้อนปัจจัยให้เพียงพอได้ ความอยากในสิ่งที่ลามกก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่ง ของคนไม่สันโดษ ถือว่าเป็นโรคทำให้คนเบื่อการงาน ชอบแต่ในสิ่งที่ได้ลาภผลมาง่ายๆ เช่นเล่นการพนัน เล่นหวย เป็นต้น อยากได้ผลแต่ไม่ทำเหตุ กลัวทุกข์แต่กล้าทำเหตุให้ทุกข์เกิด ชอบสุขแต่ไม่ทำเหตุให้เกิดสุข อยากเป็นคนดี แต่มีปกติประพฤติเลว ไม่อยากทำความดี แต่อยากให้คนอื่นชมตนเองว่าดี ความโลภ ความมักมาก ความอยากในสิ่งที่ลามก จะยั่วยุให้คนเบื่อสันโดษ มีนิสัยเห็นแก่ตัว เป็นคนประเภทมือถือสาก ปากถือศีล จะทำ จะพูด จะคิดอะไร ก็มุ่งสร้างความเจริญให้แก่ตน สร้างความทุกข์เดือดร้อนให้แก่ตน ความไม่สันโดษจึงเป็นอัปมงคลดังที่กล่าวมาแล้ว แม้ในอรรถกถาชาดกท่านได้แสดงโทษของการไม่สันโดษด้วยเรื่อง นางพรามณีคนหนึ่งว่า ในอดีตกาลมีพราหมณ์คนหนึ่ง มีภรรยาแล้วได้ลูกสาวหนึ่งคน ต่อมาเขาตายไปแล้วเกิดเป็นหงส์ทอง ด้วยผลแห่งการทำความดี และสามารถระลึกชาติได้ ได้มองเห็นภรรยาและลูกสาวของตนลำบากมาก ต้องมารับจ้างเขาทำงานหาปัจจัยเลี้ยงชีพ จึงสงสารบินไปหาที่บ้านเพื่อสงเคราะห์ เล่าเรื่องให้นางพรามณีและลูกสาวฟัง ทั้งสองยินดีมากต่างให้ข้าวถั่วเป็นอาหารแก่หงส์ทอง หงส์นั้นก่อนจะกลับไปที่อยู่ของตน จึงสลัดขนให้ขนหนึ่ง ขนทองนั้นเมื่อทุบแล้วเอาไปขายได้เงินดี สองแม่ลูกจึงสุขสบายตั้งแต่นั้นมา ต่อมานางพรามณีคิดโลภมากกลัวว่าหงส์ทองผู้เป็นสามีเก่าจะไม่มา จึงคิดจะถอนขนทองไว้มากๆเพื่อวันข้างหน้า จึงบอกความคิดแก่ลูกสาว ลูกสาวไม่เห็นด้วยห้ามปรามแต่นางก็ไม่ยอม จึงได้วางแผนจับหงส์ทองขังไว้ในกรง แล้วจัดการถอนขนด้วยความโลภ ในที่สุดขนที่ ถอนโดยหงส์ไม่ยินยอมก็กลายเป็นสีขาวเหมือนขนนกกระยางขายก็ไม่ได้ นางพรามณีและลูกสาวจึงต้องรับจ้างเขาทำงาน ด้วยความลำบากอีกต่อไป เรื่องนี้เป็นตัวอย่างของความไม่สันโดษเข้าในลักษณะที่ว่าโลภมากลาภหาย รวมความว่าความสันโดษเป็นยาใช้บำบัดความโลภ ความมักมากและความปรารถนาในสิ่งที่รามก บำรุงใจให้เอิบอิ่มเบิกบาน และทำกำลังใจให้เข้มแข็งไม่เกียจคร้านอ่อนแอ มีนิสัยรักงานรักการศึกษา รักคุณธรรมมุ่งผลสำเร็จเป็นที่ตั้ง สร้างตนให้มั่นคงด้วยวัตถุทรัพย์ ตั้งตัวไว้ เป็นหลักฐานอยู่เป็นสุขในโลกนี้และโลกหน้า ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาด้วยเดชานุภาพแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ จงดลบันดาลให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญประสบสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาในสันตุติกถา ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้